ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ Breaking News ทีมชั้นนำกัลโช่ซีเรียอาจ่อคว้าตัวนิโคลัส มิเกลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทยนะโดยทีมสโมสรชั้นนำในลีกสุดทางอิตาลีศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีจ่อคว้าตัวนิโคลัส มิเกลสันฟูลแบ็กขวาทีมชาติไทยจากการรายงานเปิดเผยได้ว่านิโคลัส มิเกลสันเตรียมจะย้ายไปร่วมทีมในศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีช่วงตลาดรอบนี้เลยนะโดยทีมดังกล่าวมีชื่อเหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่สำคัญมีเพื่อนร่วมรุ่นสมัยอยู่ 21 ปีร่วมทีมอยู่ด้วย โดยตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายซึ่งทางนิโคลัส มิเคลสัน OB จากทาง OB โอเดนเซ่ตั้งค่าจิตสัญญาเอาไว้อยู่ที่หลักล้านยูโรกันเลยทีเดียวแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตมิเคลสันถึงทางเลือกอีกแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ แฟนบอลไทยได้เฮบุรีรัมย์ขึ้นโถ1 ACL ร่วม 3 ทีมยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ โดยสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ประกาศโถแบ่งสาย AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกออกมาเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าบุรีรัมย์ทีม 3 แชมป์จากประเทศไทยถูกจับไปอยู่ในโถที่ 1 ร่วมกับทีมแชมป์ญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 2 ทีมแกร่งเกาหลีใต้อุซานฮุนไดและก็ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์และก็อู่ฮั่นทรีทาวอีกหนึ่งทีมจากประเทศจีนโดยโถทีมวางจับฉลากแบ่งกลุ่มด้วยศึก ACL โซนภาคตะวันออกเมื่อต่อไปนี้โถที่ 1 ก็จะเป็นอุซานฮุนไดจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส อู่ฮั่นทรีทาวและก็บุรีรัมย์ชูบุกฮุนไดมอเตอร์โถที่2ฟรองโฟเรนช์โคฟูซานตงไทซานและก็แบงคอกยูไนเต็ดโปฮังสตีลเลอร์คาวาซากิฟอนตาเล่โถที่ 3 ก็จะเป็นฮานอย FC คายา FC ยะโฮดารุตักซิมและก็เมลเบิร์นซิตี้ไรออนซิตี้สเปเรอร์โถที่ 4 ก็จะเป็นคิชชี FC กับอีก 4 ทีมจากรอบเพย์ออฟส่วนรอบเพย์ออฟรอบแรกจะแข่งขันในวันที่ 15 สิงหาคมและสำหรับอีก 2 ทีมตัวแทนจากประเทศไทยจาก BG ปทุมกับการท่าเรือ FC รอเล่นในรอบเพย์ออฟรอบ 2 จะออกไปเยือน 2 ทีมยักษ์ใหญ่ไชนีสซูเปอร์ลีกจากประเทศจีนโดย BG ปทุมจะออกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอส FC ส่วนการท่าเรือ FC จะออกไปเยือนเจ้อเจียง FC จะลงแข่งขันในวันที่ 22 สิงหาคมหากชนะจะได้ตั๋วไปเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มทันทีชนะได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้นั่นครับ แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ ไทยกระหึ่มเวทีโลก เมรัชนกแบดมินตันสาวทีมชาติไทยอัดคู่แข่งยับทะลุเข้าสู่รอบ 2 ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางเมรัชนกอินทนนท์นะฮะแบดมินตันสาวทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกบนเวทีโลกพบกับทางคาเซเนียโพริคาโพวายอดแบดมินตันชาวอิสราเอลในศึกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 โยเน็กแคนาดาโอเพ่น 2023 ที่สนามวินสปอร์ตอารีนาเมืองคานสการีรัฐแอลเบรตาประเทศแคนาดาทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมชิงเงินรางวัล 420,000 เหรียญสหรัฐผลปรากฏว่าเมรัชนกอินทนนท์อาจเอาชนะคาเซเนียโพริคาโพวาไป 2-0 โดยเกมก็ชนะไป 21-8 และก็ 21-13 โดยการแข่งขันใช้เวลาไปทั้งหมด 29 นาทีในครั้งนี้ส่งผลให้ทางเมรัชนกอินทนนท์ผ่านเข้าสู่รอบ 2 บนเวทีโลกแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 โยเน็กแคนาดาโอเพ่น 2023 ในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องเมรัชนกกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ Breaking News Manchester United จ่อคว้าแข้งทีมชาติญี่ปุ่นจากทางอุระวะเรด โดยทางสปอร์ตเอเน็กนะฮะสื่อประเทศญี่ปุ่นรายงานข่าวใหญ่ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่อคว้าตัวชิออนซูซูกิจอมหนึบอุระวะเรดไดมอนด์ไปร่วมทีมโดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าปีศาจแห่งเอเชียอุระวะเรดยอดทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกได้รับข้อเสนอจากทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้อุระวะเรดได้รับข้อเสนอจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่าอยู่ที่ 5 ล้านปอนด์หรือราว 223 ล้านบาทในการคว้าตัวชิออนซูซูกิดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 20 ปีไปร่วมทีมในครั้งนี้นั่นเองนะ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ สมาคมฟุตบอลไทยชี้แจงเรื่องการบริหารการเงินยืนยันสามารถตรวจสอบได้ในครั้งนี้ โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงเรื่องการบริหารการเงินในปี 2565 ที่ผ่านมาหลังจากที่มีประเด็นในช่วงก่อนหน้านี้เรื่องที่สโมสรสมาชิกรวมไปถึงแฟนบอลตั้งคำถามเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและก็งบการเงินของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดล่าสุดนั้นสมาคมได้ออกมาชี้แจงได้ว่าสมาคมได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยปี 58 และก็มาตรา 78 และข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 6 เมื่อปี 65 หมวดที่ 8 เรื่องของการเงินและก็ทรัพย์สิน ข้อที่ 76 การตรวจสอบบัญชีและรับรายจ่าย งบดุลและก็งบทางการเงินของสมาคม ที่ระบุไว้เลยนะว่า บัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและงบการเงินของสมาคม จะต้องจัดทำทุกรอบ 12 เดือน และได้รับการรับรองจากทางคณะกรรมการฝ่ายการเงินทางนี้จะต้องให้ผู้สอบบัญชีอนุญาตเป็นผู้ตรวจสอบและก็รับรองเพื่อเสนอให้ที่ประชุมใหญ่อนุมัติภายใน 120 วันนับตั้งแต่วันที่สิ้นปีการบัญชีด้วย ซึ่งข้อบังคับที่จดทะเบียนขึ้นนะฮะกับการกีฬาแห่งประเทศไทยฐานะนายทะเบียนเมื่อวันที่ 14 กันยายนฐานี้สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและก็งบการเงินของสโมสรประจำปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีผู้สอบบัญชีรับอนุญาตตรวจสอบและก็รับรองตามข้อบังคับและตามถูกกฎหมายแล้วก่อนการประชุมใหญ่สามัญในปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นให้มีในวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานั่นได้ส่งผลให้สโมสรสมาชิกตรวจสอบความถูกต้องล่วงหน้าตามข้อบังคับและกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยต่อมาที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้พิจารณาวาระเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและงบการเงินของสมาคมปี 65 สโมสรสมาชิกและก็ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนได้ลงมติเห็นชอบด้วยนะฮะกับบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและก็งบการเงินของสมาคมประจำปี 2565 โดยคะแนนเสียง 56 เสียงงดออกเสียง 1 เสียงจากจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนที่อยู่ที่ประชุมจำนวนทั้งสิ้น 57 รายรวมทั้งที่ประชุมได้มีมติอนุมัติงบประมาณการค่าใช้จ่ายในปีถัดไปด้วยทางนี้ได้กระทำเช่นนี้กันมาทุกปีอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ประชุมใหญ่ได้มีมติอนุมัติเห็นชอบกับบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและงบการเงินของสมาคมประจำปี 2565 ทางสมาคมเนี่ยได้ดำเนินการรายงานประชุมใหญ่และก็งบดุลแสดงจำนวนทรัพย์สินและก็หนี้สินบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลซึ่งที่ประชุมใหญ่ได้อนุมัติให้ก่อนกำหนด 120 วันนับตั้งแต่สิ้นปีการบัญชีให้แก่กีฬาแห่งประเทศไทยตามกำหนดตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยฐานะผู้ควบคุมกำกับดูแลสมาคมมิได้ท้วงติงและก็ขณะนี้ได้ล่วงพ้นระยะเวลาที่สมาชิกผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจะร้องขอให้เพิกถอน เรื่องดังกล่าวแล้วโดยสมาคมได้ดำเนินการอย่างถูกต้องด้วยข้อบังคับลักษณะการปกครองและก็ถูกต้องตามกฎหมายมาโดยตลอดนะทุกปีโดยการแข่งขันแห่งประเทศไทยมิได้ท้วงติงสโมสรสมาชิกผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมิได้ร้องขอเพิกถอนมติในที่ประชุมซึ่งการตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและก็งบการเงินของสมาคมประจำปี 2515 ส่วนเงินของการสนับสนุนและก็ AFC และก็ FIFA ทั้งสองหน่วยงานนั้นไม่ได้ท้วงติงเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแต่อย่างใดโดยสมาคมได้กระทำการทุกขั้นตอนของการตรวจสอบแล้วบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลและก็งบการเงินของสมาคมประจำปี 65 ตามระเบียบข้อบังคับและกฎหมายอย่างถูกต้องโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้และดำเนินการมาอย่างเช่นนี้โดยตลอดเลยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้บิ๊กออสก็ออกมาแถลงไขในเรื่องของความคิดเห็นในครั้งนี้นั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ